ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับโฉนดแล้วนะครับจากคุดดำเป็นคุดเขียวไปเรียบร้อยแล้วครับก็มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด จังหวัดและจังหวัดที่ผมจะ กล่าวให้ฟังไปนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดี อย่างดีใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ได้รับโอกาสนี้ไปแล้วหลายๆคนนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้โฉนดนะครับก็ขอให้รีบลงทะเบียนรีบแจ้งสิทธิ์นะครับมี ช่องทางลงทะเบียนกับ จังหวัดแล้วก็ลงออนไลน์นะฮะ สิบเอ็ด จังหวัดนำร่องรับโฉนดที่ดินจังหวัดนะครับซึ่งมีประกาศและจะจัดมอบโฉนดที่ดินขึ้นในวันที่ผ่านมาคือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแต่เดิมเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เพื่อการเกษตร เป็นที่จัดสรรให้สำหรับคนไร้ที่ทำกินนะครับ และก็มาถึงรัฐบาลชุดนี้ได้ยกระดับขึ้นให้ชาวเกษตรกรได้ครอบครองมีสิทธิ์มากขึ้นกับที่ดินที่ตัวเองครอบครองทำประโยชน์มาหลายปีนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นพ่อแม่สืบมาจนรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากคุดดำเป็นคุดเขียวซึ่งก็หมายความว่า คนที่มีโฉนดคุดเขียวนะครับที่ขึ้นเป็นโฉนด มีสิทธิ์ในที่ดินที่เราครอบครองมากขึ้นนะครับและสามารถ ทำ นำมาค้ำประกันและขายต่อให้คนอื่นและยังสามารถเอามากู้ธกสได้ด้วยนะครับ และ สิบเอ็ด จังหวัดที่ได้รับโฉนดนำร่องไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด จังหวัด ที่ผมเอามา เล่าให้ฟังมีจังหวัดต่อไปนี้นะครับ คือจังหวัดชัยนาทจังหวัดชลบุรีจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดลพบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดสุพรรณบุรี เก้า ปราจีนบุรี สิบ อุทัยธานี และ สิบเอ็ด จังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่คือ สิบเอ็ด จังหวัดที่ได้รับมอบหมาย โฉนดได้รับโฉนดจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับจาก สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสปก สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับเปลี่ยนมาเป็นโฉนด ก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาไป ไปลงที่ตัวตัวจังหวัด แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่บ้านซึ่งมันง่ายกับง่ายกับการลงทะเบียนนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปไปถึงจังหวัดนะครับแล้วก็รอยืนยันอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงนะครับก็ให้รีบๆนะครับในระยะหนึ่งปีสองปีนี้นะครับ ก่อนที่จะ โดนตัดสิทธิ์นะครับผม ภายในระยะสองปีนะครับให้รีบไปแจ้งนะครับ